ขอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาใส่ห่วงขาให้น้องนกนะคะ วันนี้มีนกสองตัวอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ วันนะคะ
อันนี้สิบสาม อันนี้สิบเอ็ด
ตัวนี้สิบสาม ตัวนี้สิบเอ็ด ตัวนี้เริ่มมีขนหนามอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย อยู่ตรงปีก อ่ะเริ่มเลยใส่ห่วง พี่ชัยจะใส่ห่วงให้เขาก่อน
อืม
ใส่ห่วงที่ขา ขอดูใกล้ๆ การใส่ห่วงให้นกก็จะเหมือนการทำเครื่องหมายไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามีนกหลายๆตัวเราก็จะจำเขาไม่ได้ ถ้าใส่ห่วงมาแบบนี้แล้วก็มีหมายเลขหรือเครื่องหมาย
เรียบร้อย
แล้วก็จะจำเขาได้ว่าเป็นลูกใครลูกนกตัวไหน
เรียบร้อย
ลูกแม่ตัวไหน
อันนี้ ตัวที่สามสิบของบ้าน อันนี้ห่วงที่สามสิบเอ็ด
และห่วงที่เอ้ยห่วงที่สามสิบเอ็ด ตัวที่สามสิบเอ็ด อายุได้สิบเอ็ดวัน
แล้วก็จับสามขาหน้า สามนิ้วหน้า
วิธีใส่
ยืดมา
วิธีใส่ห่วงก็คือ
จับสามนิ้วหน้ายืดมา เอานิ้วหลังก็ยืดไปข้างหลัง นี่นิ้วหลังก็ลูบไปข้างหลัง โอ้
มีนิ้วอยู่สี่นิ้ว
สามนิ้วหน้ามา มายื่นมาข้างหน้า
สามนิ้วหน้ายื่นมาข้างหน้า สามนิ้ว อีกหนึ่งนิ้วหลังก็ เอาไปไว้ข้างหลังจะทำให้ใส่ห่วงง่ายง่ายขึ้น
ก็ลูด แบบอันนี้นิ้วเนี้ยไว้ข้างหลัง บ้านปะ
อันนี้เป็นวิธีใส่ห่วงที่ถูกต้อง โดยศึกษามาแล้ว
ศึกษามาจาก YouTube
ศึกษามาจากช่องทาง YouTube นะคะ
อืม สามสิบเอ็ด
เรียบร้อย หมายเลขสามสิบเอ็ด
ตัวที่สามสิบเอ็ด ของบ้าน
เรียบร้อย
ส่วนคืนแม่ ไปแอบดูแม่กันปะ
ไปไปดูแม่นกกัน
ทอง
ส่งลูกคืนแม่ ตัวนี้คือคุณแม่นะคะ อ่ะ ส่งลูกคืนคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขนพองใหญ่เลย คุณแม่ห่วงลูก ห่วงลูกนิดนึง ตอนนี้คุณแม่มีลูกทั้งหมด
นี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ มีคุณลูกอยู่สี่ สี่ตัวแล้ว ส่งคุณลูกสู่อ้อมกอดคุณแม่แล้ว ปิดรังค่ะ ก่อนคุณแม่จะโมโหไปมากกว่านี้ ให้คุณแม่ได้เลี้ยงคุณลูกเขาต่อไป เรียบร้อย